สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพนะคะ ตอนนี้อยู่หมู่บ้านกุดฮูนะคะตำบลโพธิไพศาลอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครนะคะ ใส่นอบ้านสาวงามเฮ็ดหยังอยู่เด้ บอกว่าจะมาก็มานะ
โอ้ยคนสวยอยู่คนเจอป้าว่าเกียร์ทำก็
ฮะ บ้านรอบเจอ
เออ
ใส่เพิ่นเดียวนี่
ก็โบเป็นหนูก็เล่จะไหน
ฮะเพิ่นอยู่ไสบัดนี้ อาจจะขอปู้ไหน
บแล้วพูดแต่เมื่อ
ฮะ คนสวยอยู่ที่ไหนเนาะ คนสวย ฮะไม่ดังเลย
จูดงกระดังเออติดงติดง
ฮะโอ้เราอยู่เฮือนละสนะ อยู่เฮือนได้ได้ได้ อยู่เฮือนอยู่เฮือน เนาะ สิไปหาอ้ายสิฮอดอ้ายบ่เนาะฮินี่ มีทั้งไม้เสียบลูกชิ้นนะอะ ยกให้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเอาให้เลย
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ อยู่ดีไม่แหง
โอ้ยขอให้แข็งแรงแข็งแรงเด้อ
ได้สาธุ
ขอบคุณมากค่ะ
ฮะโอ้พดคิดฮอดเฮาเนาะ ฮะ โอ้ไกลเขาคิดคิดถึงเนาะ
ขายอะไรคะ
ขายอะไรคะไป บริขายค่ะ บ่มีหยังขาย ย้ายรถก่อน ขออนุญาต ย้ายตัวนี้ก่อนเด้อ เราไม่ตีมือ
แบ่งเงินเป็นหมอเลยเดียวนะ อ๋อคือกระจอนเก่งแม่นแต่หมอ
ข้องทม
แม่นบ่แม่อยากเจอกระจอนแม่นบ่
แย่ง แย่งจ้องจะข้องทมไป
เออลักสกีนะ
เออนะ แย่งทองนะคะทองซื้อจากทองผม
แม่นดีอ่ะอยากเดี๋ยวอยากเจอ
อือหือจอดรถตรงนี้ก่อน เดี๋ยวพาคนสวยไปเยี่ยมคนสวยก่อนเดี๋ยวพามา เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมบ้านคนสวยนะคะ ใส่นอบ้านคนงามเนี่ย ป้อลิกแม่พูดตะกี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาหาอันเอื้อยยังเหยเตี้ย มาหาเอื้อยเตี้ยค่ะ ป้อหมูเจ้านี่ สมะเด้อ
มูเจตัว
โอ
แต่มือคือเมื่อน่ะ
้ อีบุญ
พาดแม่ไปตั้งแม่เจาะไอ้กระเบื้อง
ปอหมูกับหมา
ไม่เต้นหรอก
ฮะ
เต้นดู
<laughs> ปอหมูเจ้าฮะนี่ คือใหญ่แท้ เฮ้ยเฮ้ย มันนอนเล่นจังซี่เลยบ่ บ่เคยขังเนาะ อืมกินไม่เลือกด้วยเหรอคะ อ๋อกินบ่เลย อ๋อกินบ่เลยไป อือหือ
คนนอนซี่มันก็นอนซี่แหละ
โอ้ใหญ่แห้งเนาะจักกิโลด้วยเนาะเพิ่นท้องบ่คะ
จัก อันนี้ท่องบ่ท่องก็บ่รู้คือกันน่ะ
อ๋อ อ้าว <laughs> โอ้มันอยู่แล้วประมาณ มากกว่าร้อยห้าสิบโลหนูว่านะ
แต่ก่อนเลี้ยงมันน้อยคอกอยู่พุ่นบัดนี้มันใหญ่เลยปล่อยมันออกเลย
บ่ เออใหญ่ละปล่อยเพิ่นออกเลย
เรื่องซี่แหละ
แต่ว่ามันบ่ได้ไปก่อกวนเพิ่นนั่นเพิ่นนี่เนาะ
อืม
เออดีหลาย
มา มาสมค่อยกับบ่กัดมันมันก็บ่เคยสนใจ
ฮะ มันก็บ่ได้สนใจนะเมาอีก ที่นะมันนะมาน้อยก็อยู่นะบ่ย่านเขาเต่งเพิ่นเลยเนาะน้องหมานี่ นั่นน่ะ ฮัลโหล สบายดีไหมฮะ อยู่อีมาบ้านผู้สาวนั่น แล้วเขามาเฮือนแล้วบ่คะเมื่อกี้ สาวเตี้ยน่ะ ยายเตี้ยนะ
มาแล้วมันออกไปเลย
ฮะ มาแล้วไปอีก
ไปแล้ว
โห จักเพิ่นไปใส่อีกแล้วบัดบัดเฮาบ่เห็นเฮาบ่ถามหาได้บัดนี้
อะไรเยเยเตี้ย
แม่น เออหมู่เพิ่นอ่ะ อืมถูกใจแต่หมูนี่แม่ ใหญ่แฮงขอจับขอบายนี่เด้อ <laughs> ขอบายเพิ่นนี่
ได้หมดน่ะนะบ่เคยกัดบ่เคย
ฮัลโหล เอ้ย ฮัลโหลไฮ โอ้ยหมา บายก็บ่ได้
เตะเตะ
อืม จะได้ลาก
เดี๋ยวเตะ
ขาพุ่นเขาเอิ้นหมูพันธุ์หยังเนาะ
เบอร์สาม
อ๋อหมูหมูพันธุ์นี้ที่ว่าเพิ่นท้องเพิ่นสิลากดิน ที่บ้านก็มีอยู่นะแต่ว่ามันบ่ใหญ่ส่ำนี้
เอออย่าได้อย่าได้
มันบ่ใหญ่ อ๋อเพิ่นฮู้จักหนูอยู่ค่ะหมาตัวนี้ เพิ่นฮู้จักหนู หนูเอาให้เพิ่นกินหัวอาหารเพิ่นฮู้จักหนูบอด จนลาก เออจะลากขี้ดินเนาะ
เบิ่งทองมัน อันนี้ก็ห่วงคือกันเด้แต่คนแปลกหน้าจะเล่นซะแล้วเด้
อืม ค่ะ อ๋อมาตัวนั้นบ่
อืม
อืม จนลากหมูเงินเจ้าค่ะนี่ค่ะ
ครับ
อ๋อ
นู่นนะเฮิน
อืม
ฟังคุณไฟไหม้ฟังนี่ครับไหม้เครื่องนึงมันก็เลิก
เป็น เออฟังพุ่นไฟไหม้ฟังนี่ไหม้เครื่องนึง
เสียฟังนั่นเด้
อ๋อแล้วบ่ได้เฮ็ดไหม้เลยเนาะ บ่เฮ็ด
นี่เด้ที่เฮ็ดเด้
อ๋อนี่เฮ็ดไหม้ อันนี้ทำใหม่ อ๋อค่ะ
อยู่ตามแบบ ภาษาวัยรุ่น
อ่าวัยรุ่น
ครับ
<laughs> วัยรุ่นนี่เนาะโอเคค่ะ
อยู่ตามสภาพ
เราบ่อยู่เนาะแม่ใหญ่เตี้ยน่ะ
เพื่อนใจเตี้ยดีกว่าซ้ำอีกไปไหน
เออบ่อยู่บ่ได้เข้าไปแล้วสัน ออกไปเมื่อกี้นี่บ่คะ โอ้ผู้สาวบ่อยู่เลยไปตามหาผู้สาวอยู่ทางใดอีโดบัดนี้ ไม่อยู่อีกแล้ว อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาต เบิ่งหน้าเฮือนเพิ่นก่อน นี่ทางเข้าบ้านผู้สาวเอาบ่แม่นอยู่นี่บ่ เออเนาะ ยายเตี้ยอยู่อย่าบ้าพลักกุญแจ บ่อยู่บ่อยู่นะในบ้านเพิ่นค่ะ โอ้ย แค่ยังรู้ครับ บ่อยู่จ้อย เล็กน้อย บ่อยู่ อุตส่าห์คิดถึงมาหาไม่เห็น ไม่อยู่นะคะ ไป แคล้วคลาดกันตลอดเลย
เว้นแต่เศร้าเนี่ยมันไปแต่เศร้าใช่ไหมพูดแหละอยู่บ้าน
ฮะ <laughs> อยู่บ้านพุ่นเนาะ
แต่เทวีพูดแหละ
บ่เห็นเพิ่นไปท่องเที่ยว มาแล้วมาเจอกัน กลับมาที่ร้านค้าลูกค้าเพิ่นแน่นตลอดเลย เอาน้ำอะไรดีอะ ปั้นน้ำให้ในเด้อแม่ค้า สั่งน้ำก่อนนะ เด็กน้อยหลายเลยตรงนี้ อยู่ดีไม่แห้งหลาย บรรยากาศนะคะ โอ้บ้านกุดฮูในคนหลายเด้อ อ๋อ สวัสดีค่ะ
จ้าจ้าสวัสดี
ไปใส่มา
เพื่อนแกกินเนาะ
ฮะมามามากินน้ำก่อนมา
กินน้ำ
กินน้ำกินในก่อน จะกินน้ำยังก็สร้างตัว เจอกันแล้วนะคะ พอหามังรอดก่อนผู้สาวหามังรอด
แจกที่ไงแจกกันเด้อเท่า
มามากินน้ำก่อน <laughs> นะคลิปนี้ขอจบเพียงนี้นะคะสวัสดีค่ะ